ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง แปลกใจจริงๆ black bass กินเหยื่อ sea bass ก็มา circle fish ก็มี โอ้ยสงสารทุกคนจริงๆเลยครับ วันนี้นะครับเล่นกับเบสนะครับ จะพาทุกคนไปตกปลาในเกม Animal Crossing New Horizons นะครับ ทุกคนจะไม่เจอปลาประเภทนี้อีกต่อไปนะครับ พี่เบสจะสอนให้ดูเงาปลาระดับ 6 อย่างง่ายดาย easy easy ระดับ 6 มีปลาอะไรบ้างอย่างเช่นฉลามหัวค้อน ฉลามวาฬ ฉลามขาวปลาพระอาทิตย์ปลาทูน่าปลา blue marlin หรือปลาสเตอร์เจียนนะครับ ทุกคนจะไม่เจอปลา black bass sea bass circle fish อีกต่อไปทำยังไงกันมาดูกันเลย สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเบสอยู่เขาเรียกว่าจุดตกปลาในเกม Animal Crossing ที่ง่ายที่สุดแล้วนะครับเขาเรียกว่าสะพานนะครับ วิธีการตกบนสะพานคือการที่หันหน้าแบบตัวละครเบสนะครับหันไปทางด้านซ้าย ห้ามหันลงมาทางด้านล่างนะครับ เพราะว่าเราจะไม่สามารถแยกปลาเงาระดับ 5 กับ 6 ออกเลยนะครับ เพราะว่าระหว่างปลา sea bass กับปลาทูน่า blue marlin แยกไม่ออกเลยทันทีมันจะห่างกันนิดเดียวจริงๆนะครับ ยากมาก แต่ถ้าเราหันไปทางซ้ายปุ๊บง่ายมากๆ easy easy นะครับ คราวนี้นะครับ จุดสำคัญที่สุดอีกหนึ่งจุดคือ ห้ามมีปลารอบๆสะพานนะครับ ถ้ามีปลาปุ๊บปลาเงาระดับที่ 6 จะไม่เกิดโดยทันที เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมเบสจะโยนอาหารปลาไปแล้วนะชึบตัวแรกนะครับ อันนี้คือ sea bass นะ ความยาวของ sea bass ก็คือ 1 สะพานครึ่งนะครับ ยังไม่ใช่นะ นี่คือเงาระดับที่ 1 นะครับ ตัวจะนิดเดียว อันนี้ยังเป็น sea bass อยู่นะครับเบสจะโยนไปเรื่อยๆนะ ปลาเงาระดับที่ 6 นะครับ เป็นปลาที่หายากนะครับ มันจะใช้เวลาในการโยนอาหารสักครู่หนึ่งนะ เป็นปลาแรนะครับ อย่างเช่นพวกปลาฉลามวาฬ ปลาฉลามขาว ปลาฉลามหัวค้อนพวกนี้นะครับ จะเป็นเงาระดับที่ 6 ทั้งนั้นเลยนะ เอาละครับทุกคน ตอนนี้นะครับพี่เบสได้เจอกับปลาเงาระดับที่ 6 เรียบร้อยนะครับ วิธีการสังเกตคือยังไง 5 ยังไง 6 นะครับ ระดับที่ 6 เนี่ยเวลาเขาว่ายนอนๆนะครับ ความยาวเขานะครับเท่ากับ 2 ไม้กระดานสะพานนะครับ ที่พี่เบสยืนอยู่นะ 1 และ 2 นะครับ ตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นปลา sea bass นะครับ 1 กระดานครึ่ง เดี๋ยวทุกคนมาดูกันว่าพี่เบสเนี่ยโมหรือเปล่าว่า 2 ไม้สะพานเนี่ยเป็นปลาระดับ 6 จริงหรือเปล่า เดี๋ยวมาดูกันเหวี่ยงไปเลยนะชึบตอนนี้นะครับปลาติดขึ้นมาแล้วทุกคน เดี๋ยวดูกันเดี๋ยวดูกันเดี๋ยวดูกันนะตะแดมนี่คือปลาระดับที่6แล้วเป็นไงครับทุกคนง่ายไหมครับ วิธีสังเกตปลาเงาระดับที่ 6 นะครับ ทุกคนจำไว้นะว่า 2 ไม้กระดานสะพานนะครับ sea bass 1 สะพานครึ่งจำไว้นะ ทุกคนครับทุกคนกำลังตามหาปลาสเตอร์เจียนอยู่ใช่ไหมครับ ปลาสเตอร์เจียนเนี่ยเป็นปลาเงาระดับที่ 6 อยู่บริเวณแม่น้ำก่อย ซึ่งเกิดทั้งวันทั้งคืน แม่น้ำก่อยคือตรงไหนคือตรงระหว่างแม่น้ำและก็ตรงทะเล ตรงนี้เรียกว่าแม่น้ำก่อยนะครับอ่ะฮะ การหาปลาเงาสเตอร์เจียนระดับที่ 6 ให้ง่าย คือการที่ยืนอยู่ตรงที่พี่เบสยืนอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็หันหน้าไปบริเวณประมาณนี้ประมาณ 15 องศาอ่ะฮะแล้วเราโยนอาหารปลาไป วิธีดูเงาให้ง่าย เดี๋ยวสังเกตจากตรงนี้นะครับอ่ะพี่เบสโยนปุ๊บโยนไม่ติดอ้าวติดโขดหินเฉยเลยเอาใหม่โยนไปตรงนี้ พัว อันนี้ไม่ใช่ ดูนะครับ ฟึบ ชึบ เราจะใช้เวลาหาสักครู่หนึ่งนะเพราะเป็นปลาระดับที่ 6 และตอนนี้ทุกคนเบสได้เจอกับสเตอร์เจียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเรามาดูนะครับความยาวของสเตอร์เจียนนะครับทุกคนสังเกตดีๆนะครับเขาจะยาวกว่าโขดหินที่เบสยืนอยู่ทางด้านขวามือนะครับยาวกว่าจริงๆนะครับ ชึบหนึ่งนะเอาเดี๋ยวเรารอเขาว่ายมาใกล้นิดหนึ่งนะครับ เขากำลังจะว่ายมาทางพี่เบสนะครับตอนนี้นะ ชึบ เห็นไหมครับ ถ้าเป็นแนวนอนนะครับตัวเขาจะยาวกว่าโขดหินนะครับแนวตั้งก็ยาวกว่าโขดหินนิดนึงนะครับส่วน black base จะเท่าโขดหินนะครับเดี๋ยวมาดูว่าพี่เบสพูดจริงหรือเปล่านะครับว่าตัวนี้คือสเตอร์เจียน อึ๊บ อ่ะ ซึบ ไม่ตรงนะ อีกรอบนึง ชึบ เอาละ รอกินเหยื่อสักครู่นะครับ เขาเห็นแล้วนะ ตอนนี้พี่เบสตกขึ้นมาแล้วนะทุกคนดูนะครับ ทะเดมสเตอร์เจียนเห็นไหมครับทุกคนเห็นไหมครับง่ายๆนิดเดียวนะครับ black bait เท่าโขดหินสเตอร์เจียนยาวกว่าโขดหิน trick ง่ายๆแค่นี้เองนะครับทุกคนสู้ๆนะครับ เป็นไงครับทุกคนเมื่อกี้ครับเบสเจอกับปลา oarfish แล้วก็ปลา blue marlin นะครับง่ายไหมนะครับแค่ดูความยาวเพียงแค่ 2 ไม้กระดานสะพานเองนะครับเดี๋ยวต่อไปนะครับพี่เบสจะพาทุกคนไปดูกับปลาฉลาม ว่าตกยังไง ทักษะยังไง ดูเงายังไง easy easy ไปดูกันเลยครับ พี่เบสช่วยหนูด้วยเต็ม inbox เลยครับว่าพี่เบสหนูไม่อยากตก suckerfish แล้วอยากจะตกแต่พวกฉลามตัวใหญ่ๆมันทำยังไง ง่ายมากนิดเดียวนะครับ เดี๋ยวมาดูในนี้นะครับ เรียกว่า suckerfish เนี่ยเงาเท่ากับปลา sea bass นะครับส่วนปลาฉลามเนี่ยเท่ากับ 2 กระดานสะพานเหมือนดังคลิปที่แล้วที่พี่เบสสอนไปนะครับ ง่ายมากเดี๋ยวมาดูกัน เอาละเราจะทำการโยนเหยื่อลงไปเลย ตกตรงสะพานนี่นะครับเป็นจุดที่ง่ายที่สุด อันนี้ไม่ใช่นะครับ sea bass มีครีบคือ suckerfish ส่วน ปลาทูน่ามีครีบคือปลาฉลามตัวใหญ่นะครับ พวกฉลามขาวฉลามวาฬจะพวกนี้นะครับ sunfish พวกนี้นะครับ เราก็โยนอาหารปลาไปเรื่อยนะครับ ดูกัน ชึบ เราใช้เวลาหาสักครู่หนึ่งนะครับ ทุกคนครับตอนนี้นะครับเบสเจอกับปลาฉลามแล้วนะครับแต่ไม่รู้ว่าเป็นฉลามขาวฉลามวาฬหรือฉลามหัวค้อนนะครับเพราะว่าความยาวของเขานะครับเท่ากับ2ไม้กระดานที่ยืนอยู่นะครับเดี๋ยวมาดูกันจริงว่า ทุกคนครับตอนนี้เจอกับปลาฉลามเรียบร้อยนะครับปลาฉลามตอนนี้ยาวเท่ากับ2ไม้กระดานสะพานเลยนะครับมันจะเป็นฉลามวาฬเอ้ยฉลามหวานอะไรฉลามวาฬ ทุกคนครับตอนนี้เจอปลาฉลามแล้วนะครับปลาฉลามตัวนี้ยาว2ไม้กระดานสะพานเลยนะครับ การยาว2ไม้กระดานสะพานเนี่ยเท่ากับว่าเป็นปลาระดับที่6นะครับจะมีฉลามวาฬฉลามขาวฉลามหัวค้อนนะครับเดี๋ยวมาดูว่าพี่เบสเนี่ยโม้ หรือไม่โม้มาดูกัน ซึบ เหวี่ยงไป รอเขาหันมากินเหยื่อสักครู่นะ ยังนะ มาละ ขึ้นมาแล้วทุกคนมาดูนะครับว่าจริงหรือเปล่า เห็นไหมครับฉลามหัวค้อนนะครับไม่ใช่ suckerfish นะครับง่ายๆนะครับปลาฉลามตัวใหญ่ดูเป็น2ไม้กระดานสะพานนะครับส่วน suckerfish 1กระดานครึ่งเท่านั้นนะครับ ตอนนี้นะครับพี่เบสได้เจอกับปลาฉลามนะครับที่ยาว2ไม้กระดานสะพานเท่ากับว่าเป็นปลาเงาระดับที่6นะครับจะมีปลาฉลามวาฬฉลามขาวฉลามหัวค้อนนะครับ ไม่ใช่ suckerfish อย่างแน่นอนทุกคนอาจจะบอกเฮ้ยพี่เบสโม้หรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันว่าโม้หรือไม่โม้นะครับดูจากตรงนี้ได้เลยเราจะตกไปแล้วฟึบแหละ จึ๊บ ยังไม่กินนะ ยังนะ กินขึ้นมาแล้วครับมาดูกันนะว่าพี่เบสโม้หรือเปล่า ตะแน่ปลาฉลามขาวเห็นไหมครับเป็นง่ายนะครับสังเกตง่ายๆเลย suckerfish 1ไม้กระดานครึ่งนะครับส่วนฉลามขาวฉลามวาฬฉลามหัวค้อนยาวเท่ากับ2ไม้กระดานสะพานที่เรายืนอยู่ตรงนี้นี่เองนะครับง่ายนิดเดียวนะครับ easy easy เป็นไงครับทุกคนตกปลาเงาปลาระดับ 6 ง่ายนิดเดียวใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นทะเลไม่ว่าจะเป็นน้ำก่อยง่ายมากๆเลยนะครับส่วนใครอยากตกปลายังไงดูปลาไม่ออกยังไงคอมเมนต์ข้างใต้ได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่เบสจะทำคลิปมาฝากทุกๆคนนะครับแล้วก็อย่าลืม กดไลค์กด follow กด Subscribe ไม่ใช่ Subscribe เล่นกับเบสนะครับ